เดี๋ยวยางมาให้กำลังใจเพิ่นถอนกาก่อน โอ้ยเป็นตะมวนแท้ถอนหลายคน กาก็งามงามพี่น้อง คุณนะ <laughs> กามีแต่หญ้าแล้ววะ กำลังเตะกาทวนทวนหาเบิงยากแล้วเด้อพี่น้อง ส่วนมากแล้วเขาเจ้าสิอันว่านเอา ดำนี่หายากแล้วแบบนี้ เบิงไว้ค่ะพี่น้องวิธีการทำนาแบบโบราณ ถอนกา
จังหวัดจันทร์ก็ยังมีดำหน้าอยู่ด้วยเนาะ
อันนี้อยู่จังหวัดจันทบุรีเด้อค่ะ จันทบุรีก็เฮ็ดนาอยู่ค่ะ แต่ว่าเฮ็ดเป็นส่วนน้อย ส่วนมากแล้วจะเฮ็ดสวนลำไย เฮ็ดไร่ข้าวโพดไปจังซี่ หน้านี่เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นส่วนน้อยค่ะ เฮ็ดพอได้กิน
ข้างบนเขาสิเกี่ยวแล้วข้างเขากระดับ
<laughs> ทั้งอุบลทั้งอุบลเขาสิเกี่ยวแล้วทั้งจันทบุรีเพิ่งสิดำนาค่ะ
ข้างบ้านเป็น เกี่ยวดอก
อืม โอ้เตกาทวนทวนเลย แน่นอนอีหลี เบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้อง วิถีชีวิตคนชนบทชาวนา การถอนกา ถอนกาไปก่อน มื้ออื่นแม่นบ่จังสิได้ดำเนี่ย
จ้า
เพิ่นถอนกาไว้ พรุ่งนี้ดำนา มื้ออื่นดำนาสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้อง มาเบิ่งเจแหลแล้วถอนกาเป็นตะมวนแต่เอาอยู่ทวนทวนอยู่พุ่น <laughs> ถอนง่ายบ่นั่น
ง่ายอยู่
ถอนง่ายอยู่แล้ววะเอาแม่เข้ามองนี้
โอเคค่ะ
อืมนี่พี่น้อง หาเบิ่งยาก บ่ค่อยได้มีให้เห็น <laughs> เพิ่นเอิ้นมาถอนกาซอย รับสมัครคนถอนกาอยู่เด้อพี่น้อง เตะทวนทวนเลย เบิ่งการมัดกาของเพิ่น
จะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจ้า
พี่น้องเข้ามาจากทางบ้านมีส่วนมากแล้วเป็นคนอุบลค่ะบรรซับตาลีนี่ ย้ายมาจากอุบล วิธีการทำนาก็ได้มาจากทางอุบลพู้นละเพราะว่าเขาเป็นลูกชาวนาแต่ก่อนแต่ที่นี้มาเปลี่ยนอาชีพเป็นชาวสวนเนาะเจแหลเนาะ
เอาเบิดซุแนว
<laughs> เอาเบิดซุแนว
ลูกเรียนเอาเบิดซุแนว
<laughs> ส่งลูกเรียน
ส่งผัวเรียน
ส่งผัวเรียนพร้อมบ่
ผัวเรียน ผัวมีสิหาตื่น มาซอยลูกเรียน
มื้อนี้ถอนกันอยู่ห้าคนมื้อวานนี้สามคน เป็นตะปวดแอวเนาะปวดแอวอยู่แล้วล่ะแบบดนๆเฮาได้มาเฮ็ดเนาะเจแหลเนาะ
อืม
เดี๋ยวเพิ่นสิเตะกาไปทางใด เดี๋ยวเดี๋ยว คอยสิ คอยคอยสิหลีกทางให้เพิ่น
ใจดอก
<laughs> อู้เป็นตะมวนแห้ง พุ่นน่ะ ถ่ายให้เบิ่งชัดๆเลยค่ะ เตะกาบัดนี้
คุณหนู
นี่
มานี่ คุณหนูมามองนี่
ทวนทวนเลย
เอาคุณหนูลองดูนี่ขอบผ้าเวลาเขาจะทำ
นี่นี่มามาเบิงหันมาทางนี้แม่เพิ่นสิทอบกาบัดนี้
อย่า เดี๋ยวขาสูง
<laughs>
นี่เราทำให้มันเสมอกันเนี่ย
อ๋อ
เออเราต้อง เนี่ยก่อนเราจะไปมัด
ก่อนเราจะไปมัดเราต้องทอบทอบกาก่อน <laughs> ให้มันเสมอกันก่อนค่ะ
จ้าเราต้องทำให้มันเสมอ เออ จ้า เวลาเราไปปักดำมันจะไม่อันน่ะ
อืม
ปักจะใส่ตุ้มเลยจะได้ท่อกัน
มันจังมันจังดำง่ายว่าติยาย
จ้า เออ
อ๋อ เขาเอิ้นทอบกาพี่น้อง
ที่ห่างใช่ป่ะมัน
ทอบกล้า
ผู้ใหญ่แล้วถ้าเขากูมองนี่
มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นถอนกาก่อนมื้ออื่นสิพามาเบิ่งเพิ่นดำนา ดำนาว่าแม่นสิดำหลายคนกว่านี้อยู่บ่
สิบคน
ดำสิบคนบ่
ประมาณ
อันนี้เพิ่นมาถอนถ่าซื่อๆมาถอนรอ
เอากาออกก่อน ผู้ดำเขามีเลยผู้บ่กาบ่มี
<laughs> คนดำหลายอยู่แต่คนถอนกาบ่ค่อยมีแล้วว่า
นี่จะพูดจากลำ
มื้ออื่นนี่คือสิม่วนเนาะเบิ่งแล้วเนาะ
หลายคักอยู่
ปีกายนี่ก็ยังม่วน
มันพระพ่อมือ
ฮะ
พี่กายพี่พระผม
พาสิมาดำนาบ่
บ่พี่กายว่า
อ๋อ
ตัวปีนี้บ่ฮู้ พี่กายพี่พระ
<laughs>
เออ
ก็ถอนง่ายอยู่ค่ะเบิ่งแล้ว
แต่ว่ากาเราถอนง่ายได้นี่ถอนยากนี้เลยได้นี่
อืมถอนง่ายอยู่เบิ่งแล้วนะ
อืมบ่แม่นถอนบ่แม่นถอนคนไกลเลย
ถอนออกพวดพวดเลยค่ะ
มาเด้อมาถอนน้ำกันถอนง่าย
ถอนง่ายง่ายแล้วว่าถอนม่วนพร้อม ข้าวเดียวกันแล้วนี่บ่ฮอดเที่ยง
เครื่องมือเครื่องมือ
บ่ฮอดเที่ยงน่าสิแล้วเนาะคิดว่า
นี่เป็นมือสมังมา
มีแต่มือฉมังมืออาชีพ
ไปดำต่อเลย
<laughs> มื้ออื่นก็มาดำต่อแม่นบ่
อืม ข่อยว่าข่อยสิไป เอาบักเอาโหลไปประกาศไปอยู่ผู้ใดว่ามาโหลบ่ต้องมาดำ
<laughs>
เออ
มื้ออื่นนี่คนสิหลายกว่านี้ค่ะ
ว่าสิไปอยู่ที่เจ้าแล้วกันคาดเพราะว่า เนาะ
อืม
มือเดียวกันแล้วสองมือกันแล้วก็ว่าสิไปเฮ็ดซอยอยู่เขาก็สิว่า
วิธีการถอบกา
นี่ล่ะเพื่อสิได้กินข้าวแต่ละเม็ดนี่ล่ะ
ลำบากคักถ้าสิได้เป็นข้าวมาให้เรากิน
พ่อแม่เฮ็ดมา
ปวดหลังปวดแอวก็ปานนั้น
วันนี้มื้อแรกนี่ปวดคักเลยดิอันลงสีเขาก็ง่ายเลย
แม่นอยู่เพราะว่าเราโดนโดนเราได้มาเฮ็ดเนาะ
มื้อแรกนี่ปวดคัก
มื้อแลงสิปวดหลังอย่างคักเลยแหละ
ปวดบ่ปวดมึงเอ้ย ก็นั่งขี่นั่งยอก็ยาก
<laughs>
กูได้กินยา
มัดกา
แก้ย่อกันแล้ว ยาแก้ย่อกันแล้วมึงเอ้ย เมื่อวานคือมวนแท้ไปสนไปไปสนามรบกูว่าไม่ไปเบิ่งบุญบังไฟ
<laughs> มื้อวานนี้ไปให้พี่น้องบ้านบ้านนี้ยังก่อบ้านน้องจานบ่
บ้านน้องจาน
อ๋อ อยู่จันทบุรีไกลกับไอ้สระแก้วไกลกับบ้านน้องจานมื้อวานนี้ไทบ้านซับตะลี่เฮาเพิ่นก็พากันไปตำบักหุ่งสู่ทหารกิน มื้อนี้ก็มาถอนกล้าบาดนี้ เลือกหญ้าออกนำบ่แม่
จ้า นี่
เอามันคือคือกันแท้
ยังเหมือนมันเหมือนกันเลยเหรอลูกเอ๋ย
เหมือนกันมากเลย
จ้าดูสิ
ใส่พี่ไอ้เราหยินใส่หรอบ่
อ๋อ
เออ
มันต่างกันหม้องใด
มันใบมันน่ะหนูมันใบใบมันมันเหมือนกันกับต้นกล้าไง
ใส่พี่ไอ้กระติกน้ำ
อืม
นี่นี่คุณหนูเนี่ยมันก็เป็นแบนอันมันเรียวๆเหมือนกัน
กินน้ำใส่หรอบ่
อ๋อเราต้องเลือกหญ้าออก
อ่าเวลาคนดำมาหูจักก็ดำปักเสยเลยก็ไปคืนน้ำเขาอีกน่ะ
ดำทั้งเขาทั้งหญ้าใส่กัน
โอ้
ก็เป็นวัชพืชอีกน่ะ เวลาเราดำเราก็ดูอีก อันนั้นเราก็ดึงทิ้งน่ะ
ดูดูสิดูไม่ออกเลยมันเหมือนกันมากเลย
มันเหมือนกันเลยจ้ะดู
อ๋อ
อ่า
ถอนไปพร้อม
ถ้าคนไม่เคยทำก็ไม่รู้ ถ้าคนไม่รู้จักก็ไม่รู้ว่าอัน
แต่ว่า แต่ว่า
จ้า
ไหนเป็นหญ้าอันไหนเป็นต้นกล้าต้นข้าว
บ่ไอ้ต้นขาวนั้นเบิ่งไง
ต้องเลือกออก
จ้าต้องเลือกออก
อ๋อ
เออเวลาเราเวลาเราดำเราก็สะดวกเราก็ปักอย่างเดียวไง
แม่น
อืม
แล้ว
อันนี้นี่นี่นี่
นี่
ใส่ใส่
หญ้าเด่นเขาต้น
หญ้าบ่ใส่ใส่เจแลบ
จ้าหมดเลย
นี่แดงๆเนี่ย
นี่ค่ะ ต้นต้นมันสีแดง
เวลาเราดำเนี่ยแล้วก็ทำอย่างนี้เนี่ยแล้วก็อุ้มกล้า
เออ
แล้วก็ถอดขึ้นมา แล้วก็ปัก
เออ
เออเวลาปักดำเนี่ย
หญ้ามันคือเขา
แล้วก็ต้องปักเป็นแถว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถ่ายตอนดำอีกทีหนึ่ง
ถ้าคนดำมาเขาก็ทำเป็นแถวเหมือนกับเกษตรนั่นแหละ
คนดำ บ่
เออ
สี่ต้น
คนดำเป็นเขาก็ใบหญ้าออกเขาส่วนหนึ่งหญ้าส่วนหนึ่ง
เออ แล้วก็ดึงออก ไม่ใช่ว่าเรา
แต่ว่าถ้าถ้าเฮาเบิ่งบ่ออกเฮาก็ปักใส่กันไปเลย
ไม่ใช่ว่าเออ แม่นไม่ใช่ว่าคนถอนเขาทำให้ไม่ไม่ใช่เราก็ดูด้วย
ดูด้วยตอนจะดำ
แม่น
อืม
ว่ามีตัวไหนเป็นต้นหญ้าอะไรมันจะไปขึ้นด้วยกันนะมันจะแซมขึ้น
อ๋อค่ะค่ะ
จ้านี่แหละขีดผลครั้งแรกมันก็หลายขั้นตอนเนาะ
<laughs>
เอาพี่ไอ้เจ้าร่วมของข่อยใส่กันเหรอข่อยงานนับของข่อยอยู่น่ะ
หลายขั้นตอน
ดีๆบ่นี่เลยพ่อมัดอยู่ของข่อย
<laughs>
นั่นน่ะ
ผู้มามัดกาให้
เลยผัวคนนี้คนทำ
บ่ได้สิสิบมัดแต่เด้นี่
<laughs>
โอ้ยลงมัดก้าแล้ว
ลงมัดกากันละบัดนี้
เอาไว้ไกลกัน
ใหญ่โอ้ยกูบอกแล้วทิมสิโกงกูกูบ่ขึ้น
<laughs>
กูบอกแล้วนะ พูดตั้งแต่ที่แรกแล้ว
ถอนกาไปนำถ่ายรูปไปนำพี่น้อง
เอางามแล้ว
อย่างม่วนเลย
แม่
เซลฟี่ไปพร้อม creator creator ถอนไอถอนกา <laughs> พุ่นนะ